สวัสดีครับ วันนี้มีรูปหล่อปั๊มนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เนื้อตะกั่ว เป็นเข่ากว้างหลังเต็ม เนื้อตะกั่วนะครับ พิมพ์คมชัดมาก แต่ไม่รู้ออกยุคไหน เพราะว่า เหตุผลที่ไม่รู้ออกยุคไหน เพราะว่าที่ก้นท่านนะครับ จะมีเลข 9 สามตัวเป็นโค้ดนะครับ สามตัวเป็นโค้ดนี่ แต่พระสวยแล้วก็น่าจะแท้นะครับ แต่ว่า <coughs> ออกวัดไหน ใครสร้าง สร้างปีไหนนะครับ ไม่ทราบจริงๆนะครับ แต่ว่าธรรมชาติของพระ ผิวพระนะครับ มีตะกั่วขึ้นไข สวยงามมากนะครับ สวัสดีครับ